<laughs> Thank you ฟอร์ดฮะ แบงค์ทั้งใจเลย Sense Sense โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห เสียงกรี๊ด เสียงกรี๊ดดังมาก ทำไมเหงื่อไหลใครย้อยเยอะขนาดนี้เลยล่ะฮะ โอ้โห เดี๋ยวผมจะเอาไปประมูลต่อหลังจากที่on air ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> ให้น้องเลยให้น้องเลย นะฮะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ The Survival Thailand อีกครั้งหนึ่ง And these are the amazing members of the Survival Thailand. So we'll get to know them a little more by the introduction. They themselves will introduce themselves, alright? เอาละครับในช่วงเวลานี้ อยากจะให้member แต่ละท่านนะครับ ตั้งแต่ TST 01 แนะนำตัวว่าใครชื่ออะไรกันบ้างนะฮะ แฟนๆ ส่งเสียงกรี๊ดกันมาได้ให้ดังที่สุดเลย เริ่มต้นจาก TST 01 ก่อนเลยครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมกรณ์นะครับ TT 01ครับ
สวัสดีครับ เซนนะครับ TST 02 ครับ
สวัสดีครับ ผมชนะนะครับ TST 03ครับ
สวัสดีครับ ผมฟอร์ดนะครับ TST 04 ครับ
สวัสดีครับ ผมปุณ TST 05 ครับผม
สวัสดีครับ ผมเฟรมครับ TST 06ครับ
สวัสดีครับก๊อฟนะครับผม TST 07 ครับ
สวัสดีครับอลันนะครับ TST 08ครับผม
สวัสดีครับระมิงนะครับ TST 09 ครับ
สวัสดีครับมานะครับ TST 10ครับ สวัสดีครับ ตุลครับ TST 11ครับ
สวัสดีครับยินสี่ครับ TST 12 ครับผม
สวัสดีครับ อัพครับ TST 13 ครับ
สวัสดีครับ ผม BANK Bang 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 สวัสดีครับ แบงค์ครับ
สวัสดีครับ ต้นกล้า TSC 15 ครับ สวัสดีครับ TSC 17 ครับ
สวัสดีครับข้าวปั้นครับ TST 18 ครับ
สวัสดีครับ Thank you TST 19 ครับ
สวัสดีครับแคนนอน TT 20 ครับ
สวัสดีครับ TT 40โอ้ไม่ใช่นะฮะ 40 ซึ่งไม่ใช่หมายเลขด้วยเป็นอายุ เอ้ย ไม่ถึงนะฮะอ่ะสวัสดีและขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ The Survival Thailand อีกครั้งหนึ่งเยี่ยมมากทำถึงมากนะฮะ โอ้โห โอเค รับกำลังใจกันมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ Continue the support. Well, thank you so much. เอาละครับ ถามน้องๆกันบ้าง ใกล้จะon air แล้ว เป็นยังไงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะฮะ มีใครเป็นตัวแทนตอบบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นใช่
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น
เพราะว่าตั้งใจตั้งใจมากๆ แล้วก็อยากให้มันออกมาดีเนาะทุกคนใช่ปะครับก็ตื่นเต้นครับ
นะฮะ เก็บตัวกันไปแล้ว ความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างครับ ขอตัวแทนก็ได้ ใครดี
โอเค
อ่ะต่อเลยต่อเลยนะ
ก็เก็บตัวกันมาได้ประมาณ 2 เดือนครับก็ 2 เดือนที่เราอยู่ด้วยกันใช่
2 เดือนเองเหรอ
ทุกคนก็สนิทกันเร็วมากครับ เพราะว่าน่ารักน่ารักกันทุกคนเลยครับ
ครับ
แล้วก็ฝึกซ้อมกันหนักเนาะสำหรับโชว์เมื่อกี้แล้วมีอีกหลายโชว์เลยครับ
ครับ
ที่จะบอกว่าออกมาดีแน่นอนอยากให้ทุกคนรอดูตอน on air กันนะครับ
นะฮะ2 เดือนผ่านไป performance เมื่อสักครู่นี้ โอ้โห ผ่านการฝึกซ้อมกันมาอย่างเข้มข้นกันมาก ๆ เลยทีเดียวแต่อยากถามว่าหลังจากที่เราได้โชว์ไปแล้วเนี่ย feedback นะโหเสียงกรี๊ดถล่มทลายนี้ อยากจะถามความรู้สึกสักคนหนึ่งตัวแทนความรู้สึกสักคนหนึ่งเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ความรู้สึกตอนนี้เลยนะ ใครดี สมาร์ทเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ครับก็ตอนนี้ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ครับแล้วก็
ตื่นเต้น
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมที่ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดครับ แล้วก็ทุกๆทุกๆทุกๆอย่างเลย ขอบคุณครับ
พูดไม่รู้เรื่องเลย ครับ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดขอบคุณสำหรับกำลังใจนะกำลังใจล้นหลามมากๆเลยทีเดียว แต่จะบอกว่า 2 เดือนเนี่ยระยะเวลาไม่ใช่สั้นๆเลยนะ อยู่ในบ้านด้วยกัน TST 01 ถึง TST 20 เนี่ยมันก็จะเยอะเหมือนจับปูใส่กระด้งเลยไหมนะฮะใครมีวีรกรรมผมมั่นใจว่าต้องมีใครที่มีวีรกรรมเด็ด ๆ อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะช่วงนี้ไม่ต้องเล่าเรื่องตัวเอง เล่าเรื่องเพื่อนนะฮะใครที่วีรกรรมอะไรยังไง คุณเหมือนคุณอยากจะพูดอะไรคุณก๊อฟ
เขาส่งซิกลับครับ
เขาส่งอะไรนะ
ส่ง ซิกลับซิกลับ
ซิกลับไปถึงใคร ใครเป็นคนเล่าดี
โอ้ถ้าอย่างนี้ผมขอเสนอครับต้องให้พี่ชายผมพี่อลันครับเป็นคนเล่า
อารันมา อารันเป็นคนสร้างวีรกรรมหรืออารันเป็นคนเล่าเรื่องก่อน นะฮะ คนสร้างวีรกรรมเหรอ
ใช่
ยังไง วีรกรรมของอารันคืออะไรฮะ
ลองให้ก๊อตพูดดีกว่าอ่ะ
อะไรนะหล่อมากไม่นับเป็นวีรกรรมหรือเปล่านะ
ลองให้น้องผมพูดดีกว่าพูดถึงผมดีกว่าอ่ะ
อ่ะ ก๊อตครับเป็นตัวแทนเล่าวีรกรรมของอารันให้เราได้ทราบหน่อย
ก็พี่อรันนะครับ ครับผม ไอ้ เขิน โอเค ก็พี่อรันนะครับผมอยู่ในบ้านก็เป็นพี่ที่น่ารักครับผม แล้วก็ดูแลน้องดีครับผม
อ่ะ
ใช่ แต่ว่าวีรกรรมก็ตื่นสายด้วยกันอะไรอย่างงี้
ตื่นสาย คุณใช้ว่าด้วยกัน
ด้วยกัน เพราะนอนด้วยกัน
อ๋อ
ใช่
ก็เลยตื่นสายด้วยกันเลย
ใช่ ใช่ตื่นสายด้วยกัน
นะฮะแต่ว่าเป็นพี่ที่ดูแลน้องๆดีมาก
ใช่ครับใช่
ถูกไหมอันนี้คือคุณได้รับสินบนอะไรจากเขาหรือเปล่าทำไมคุณ
โต๊ะใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
วีรกรรมคุณพูดถึงเขาในแง่ที่ดีตลอดขนาดเขาบอกว่าจะตื่นสายเนี่ยยังบอกว่าตื่นสายด้วยกันเลย นะฮะอารันอะไรครับวีรกรรมของน้องคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีๆนะพี่
อ๋อน้องน่ารักน้องน่ารักครับผมต้องบอกก่อนว่าน้องน่ารัก ตื่นสายนิดหน่อยดื้อนิดหน่อย เถียงนิดๆไม่มีอะไรเนาะเท่าไหร่เนาะก็ ถือว่าน่ารักในหมู่พี่เลี้ยงเลยแหละ <laughs> โอเค
รู้สึกว่าตอนซ้อมมันเผากันมากกว่านี้นะ
น่าจะเป็นตัวตึงเลยแหละ
ตอนที่เราซ้อมคำถามกันก็ไม่ใช่แบบนี้นะ เดี๋ยวผมว่าใน VTV จะเฉลยเองนะฮะ เป็นแบบ Uncut Version Exclusive Version เลยทีเดียว เอามีวีรกรรมอื่นอีกไหมฮะ ทางด้านนู้นมีใครที่ใครอยากจะทราบวีรกรรมของใครบ้าง
อยากให้ตุนกับต้นกล้าลองพูดกันดูนะ ตุนกับต้นกล้าอ่ะ
ต้นกล้าต้นกล้า
ครับครับ
เล่าวีรกรรมของเพื่อนใครสักคนหนึ่งมีไหมฮะ เล่าของตัว
เซ็นแล้วเซ็นเซ็นครับ
เซน ทำไม ฮะ มันเป็นยังไงครับ เรื่องมีอยู่ว่า
เรื่องมีอยู่ว่า
ว่า
ยังไง
พูดจะพูดจริงเหรอ
เอ๊ะกำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะคุยกันได้หรือเปล่า
พูดยังไง
on air ได้หรือเปล่านะยังไง
เอาดี อ่ะลองดูลองดู ลองดูไม่เสียหาย
ลองดูไม่เสี่ยง เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ สื่อจับจ้องเราอยู่นะ วีรกรรมเขามีอยู่ว่ายังไงฮะ อ่ะเขินละไม่
พูดดีๆพูดดี
<laughs>
ก็ หลายเรื่องครับเอาเรื่องไหนก่อนดีเอา ยาวยาว ก็จริงๆเพื่อนไม่ดื้อครับเพื่อนน่ารักแล้วก็
อืม
ก็ เพื่อนก็ตื่นมาซ้อมเช้าครับ แล้วก็ชวนกันตื่นมาวิ่งตอนตี 5กินข้าวตรงเวลา
สวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิแล้วก็นอน
ใช่
มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวได้เห็นแน่นอนนะฮะ uncut version กันนะฮะ อะไรก็พยายามจะส่งสัญญาณบอกว่าอะไร ตรงกันข้ามเลยนะฮะ หรือยังไง <laughs> เดี๋ยวได้ทราบกันอย่างแน่นอน แต่ว่าในช่วงเก็บตัวที่บ้านเนี่ย มีทั้งเรียนร้องเรียนเต้นนะฮะ เล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าบรรยากาศในคลาสเรียนเป็นยังไงบ้างครับ มีใครที่แบบว่าเป็นเด็กดื้อ มีใครเป็นเด็กดี มีใครร้องเก่ง มีใครเต้นเก่ง มีใคร เชิญครับ อารันครับ
ต้องพูดถึงครูเอ๋กันนะครับผม คือตั้งแต่ วันแรกที่เข้าบ้านมาเป็นคนที่ หาเสียงตัวเองไม่เจอ แต่ว่า เรียกว่าแม่เอ๋แล้วกัน เหมือนก็ดีดนิ้วเปาะเดียวเรียบร้อย
ครับ
หนักกว่าเดิม <laughs> เอาไม่ใช่ ก็รู้สึกว่าเริ่มร้องดีขึ้น เริ่มหาเพลงเจออะไรอย่างนี้ แล้วก็ รู้อยู่แล้วว่าในรายการแม่ก็ช่วยผมไว้นะ
ผมอยากพูดผมอยากพูด
เดี๋ยวรอดูครับ ก็รู้สึกว่าในคลาสของครูเอกนะครับ ก็รู้สึกว่าสนุกมาก แล้วก็พัฒนาในทุกๆวีคเลยครับผม แล้วก็ภูมิใจกับตัวเองที่ พัฒนา ได้จนถึงวันนี้ครับ ขอขอบคุณครูเอกครับ
ขอบคุณคุณครูเอนะฮะ
ทุกคนครับ
ทางด้านนี้ เขาใช้สิทธิ์อยู่ใกล้ผม ก็อยากพูดอะไรถึงคลาสเรียนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ผมอยากพูดถึงครูเอเหมือนกันครับ
ครับ
คือจริงๆ ตอนแรกผมก็เป็นคนไม่กล้าร้องเพลงอะไรอย่างนี้ แล้วพอผมไปเรียนคลาสแรกก็ตอนแรกก็
ครับ
เหมือนแบบได้ยินเสียงจากพี่ทีมงานว่าแบบครูเอเนี่ยดุมากอะไรอย่างนี้ ผมก็ไปเรียนเขาก็ให้ร้องเพลงครับผม
ครับ
แบบไล่ทีละคนทีละคนไปใช่ไหมสุดท้ายมามันอยู่ที่ผมไงแล้วผมก็ร้องเพลงปุ๊บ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 พอร้องเสร็จปุ๊บผมร้องไห้
เหมือนใน VTR เมื่อกี้เลยเหรอ อ่ะฮะ
นี่เหรอ
<laughs> ยังไงนะ มีอ๋อไม่รู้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 เจ้าตัวยังไม่เห็นนะฉันก็ไม่
มี
spoil ยังไงยังไงต่อ ร้องไห้แล้วยังไงต่อทำไมถึงร้องไห้
คือตอนนั้นผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันครับทำไมร้องไห้ก็คือ
ครับ
ถือมาอย่างนี้ แล้วก็ร้อง
ครับ
พอเสร็จปุ๊บ เงี้ย
ร้อง มันกั้นไม่อยู่
มันไม่อยู่
มันอินกับเพลงครับมันอินกับเพลง
มันซาบซึ้ง
มันอินกับเพลงครับ
มันอินกับเพลง
ไม่กลัวครูเอ
<laughs> นะฮะคลาสอื่นๆล่ะ
อ่าผม
เต้น เชิญครับเชิญครับด้านนู้นเลยมา
อ่ะมีครูเอแล้วก็ต้องมีครูหมูกับครูอิง <laughs> นี่อันนี้คือครูสองคนนี้นะครับก็เป็นแบบว่าสอนวิชา acting แล้วก็ speaking แบบพูดเลยว่าเชื่อว่าแบบเด็กเราเนี่ย19 คนน่ะเห็นแบบสองวิชานะ แรกๆนะจะแบบว่า น่าเบื่ออ่ะเหรออ่ะพูดเองนะพูดเองนะ คือก็นิดนึงครับใช่แต่ว่าพอได้เรียนปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าสองวิชาเนี้ยมันเป็นวิชาที่แบบว่า ควรจะเรียนจริง ๆ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริง ๆ ครับ ใช่ก็ อยากขอบคุณครูสองคนแล้วก็ ครูทุกคนเลยครูเอ๋ด้วย แล้วก็พี่เปาพี่เต็มพี่แบงค์ครูสอนเต้นนะครับ <laughs> หมดเลย
เอาไปเลยเหรอ
ใช่ก็ขอบคุณครูสองคนครับใช่
เดี๋ยวนะเรายังเหลืออีก
ขอบคุณ
คลาสหนึ่งนะคลาสพี่แม็กไง
เออ
ใช่
โอ้โห ตูนพูดถึง
อะไรอย่างนั้นเลยครับ
ลืมได้ไงอ่ะปิดท้ายปิดท้ายปิดท้าย
พูดถึงพูดถึง
ปิดท้ายครับก็
อ่า
คลาสสุดท้ายก็เป็นคลาสพี่แม็กครับก็คลาสพี่แม็กจะเป็นคลาสที่เหมือนสรุปทุกเรื่องที่เราเรียนมาใน week นั้นแล้วก็เอามาให้พี่แม็กดูพี่แม็กก็จะ เหมือนพี่แม็ก คอมเมนต์ไม่เรียกด่าไม่เรียกด่าแล้วกันเพราะว่าทุกคำด่าของพี่แม็กก็เอามาปรับใช้ได้หมดทุกอย่างใช่
อะไรคอมเมนต์ สรุปว่าด่าจริง
ก็ด่าจริงครับเพราะผมก็
นะฮะ
เอามาปรับทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็ยังโดนด่าอยู่ครับ
คำแนะนำนำมาปรับใช
อันนี้ปรับแล้วใช่ไหม
้
แต่โดนด่าทุกวันก็ดีขึ้นทุกวันใช่ครับผม
นะฮะคอมเมนต์ทุกวันดีขึ้นทุกวันคุณแม็กชื่นใจแล้ว
ถูก
นะฮะมีใครอีกไหมครับอยากจะพูดอะไรอีกสักนิดนึงไหมฮะ มีบอกว่าอะไรเซน อยากฟัง feedback จากเซนบ้าง เซนครับ ประทับใจคลาสไหนหรือมีอะไรในคลาสไหนที่เป็นความในใจอยากจะพูดถึงคุณครูหรือว่าประสบการณ์ในแต่ละคลาสบ้างครับผมเชิญครับ
ก๊อตขอคุยอิงหน่อยก๊อตลองพูดถึงคลาสคุยอิงหน่อย
เชิญเชิญเชิญ
ก๊อตตั้งใจสุดแล้วนะคลาสนี้ <laughs> ไม่ได้คุยอิงชื่นใจหน่อย
ให้เซ็นก่อนดิให้เซ็นก่อน ให้เซ็นพูดก่อน
เซนฮะ
ก็เรียนทุกคลาส ก็สนุกดีครับ แต่ก็แบบตอนแรกๆก็แบบอาจจะมีแบบว่าเรียนเต้นอะไรเงี้ยแบบว่ายังไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่แบบ เหมือนเรียนผมเรียนเต้นอีกแบบหนึ่งมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วพอแบบมาสอนแบบอีกแบบหนึ่งแบบ choreograph แล้วมันยากอะไรเงี้ยผมก็แบบแรกๆผมก็เต้นไม่ได้เลยอยู่กลุ่มต่ำสุดเลย เออแต่ก็แบบตอนนี้ก็แบบเต้นได้แล้วครับ แล้วก็ พี่แม็ก master class โหดมากครับ โหดมาก แล้ว ก็สนุกจริงๆสนุกสนุกมากครับ แล้วก็เก่งรู้สึกเก่งขึ้นเยอะเลยหลังจากเรียนทุกคลาสไปครับขอบคุณมากครับ
โอ้ บรรยากาศในคลาสเป็นยังไง Exclusive ขนาดไหนสามารถติดตามชมได้นะฮะที่ VTV นะครับเอาละครับสุดท้ายนี้อยากจะให้น้องๆแต่ละคนได้ฝากขอกำลังใจนะฮะให้ติดตามเชียร์แล้วก็ให้รับชมด้วยเพราะว่าใกล้มากๆแล้วใกล้จะ on air คือแค่อาทิตย์หน้านี้ไม่ถึงอาทิตย์แล้วนะฮะเมื่อสักครู่นี้เริ่มจากทางนี้แล้วแต่ขออนุญาต TST 20 Canon ทางด้านนู้นกันก่อนเวียนมาอย่างนี้ได้ไหม นะฮะทีละคนเลยขอคะแนนโหวตฝากให้เชียร์ฝากให้ติดตามชมครับเชิญครับ
ครับ ครับผมก็ THT 20นะครับผมแคนนอนนะครับ อยากจะให้ เขาเรียกว่าอะไร
อะไร
ให้ทุกคนแบบว่าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ ในทุก mission ที่ผ่านมาเลยแบบ เราตั้งใจมากๆกับทุก mission เลย แล้วก็อยากจะ ให้ทุกคนมีความสุขไปกับ สิ่งไปกับโชว์ไปกับที่เราทำไปเนาะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าทุกๆอย่างเนี่ยเรา อยากทำให้ทุกคนแบบว่าภูมิใจในตัวเราคือมันจะมีพัฒนาการตั้งแต่ต้นจนถึงจบหวังว่าแบบทุกคนจะเห็นพัฒนาการเราในทุกๆด้านเลย แล้วก็ ฝากโหวตให้แคนนอนด้วยนะครับ TT 20ลองดูครับ
ต่อไปก็ผมนะครับก็ <laughs> Thank you TSC 19ก็ เหมือนกันก็รู้สึกว่าช่วงตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ ส่วนตัวก็มีความสุขมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่า happy มากจริงๆ แล้วก็ทำเต็มที่มากๆในทุก mission นะครับก็เหมือนพี่แคนนอนเลยที่แบบว่าก็ทุกคนก็เติบโตมาเรื่อยๆเนาะจาก mission 1จนสุดท้าย ก็สนุกมากๆเลย แล้วก็ อยากให้ติดตามผมแล้วก็เพื่อนๆไปนะครับ ไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าผมมีความสุข ขนาดนี้ทุกคนก็น่าจะมีความสุขเหมือนกันถ้าได้ดูผมใช่ก็ฝากโหวตด้วยครับผม TST 19ครับ
โอเคครับผมก็ TST 18ครับข้าวปั้นครับก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลัง อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ตั้งใจ แบบว่าโชว์ที่เพื่อนๆช่วยกันทำเนาะตั้งใจทำ
ได้ครับ
มากๆ แล้วก็ตั้งใจโชว์ให้ทุกคนเห็นนะครับ อยากให้ทุกคน enjoy กับโชว์ของเพื่อนๆ แล้วก็ผมด้วยนะครับ
อะไรอย่างนั้นเลยครับ
ถูกครับอะไรกันเลยถูกครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ TST 18ครับข้าวปั้นครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม TST 17ไทม์ครับ ก็ ผมตั้งใจทุก mission เลยครับผม แล้วก็ทุก mission เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นการพัฒนาของพวกเราทุกคนครับรวมถึงผมด้วยแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทุกคนจะสนุกไปกับโชว์เหมือนที่พวกเราทุกคนก็สนุกเหมือนกัน ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ TST 17 ครับ
ครับต้นกล้านะครับ TSC 15ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นกล้าด้วยนะครับ เพราะว่าต้นกล้าเนี่ยทำเต็มที่กับทุกๆ mission ให้ทุกคนได้ดู แต่ว่าถึงแม้ว่าในรายการเนี่ยอาจจะโดนหนักไปนิดนึง แต่ก็ พยายามเอ้ย
spoil เหรอ spoil เนี่ย spoil
spoil สิ spoil
โดนพี่แม็ก ครับพี่แม็ก700,000ครับ
ชอบความ spoil นี้
ครับก็ทำเต็มที่แล้วครับ
ครับ อ่า ต่อเลยครับ
สวัสดีครับ TAT 14แบงค์ครับ ครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามผมนะครับ เพราะว่า แบบว่าในนั้นอ่ะบอกเลยว่าดุเดือดมาก อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆ เพราะว่า เราไม่อยาก spoil อ่ะทุกคน อีกไม่กี่วันก็จะได้ดูแล้วอ่ะทุกคน <laughs> อย่าสิ ก็นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็อย่าลืมโหวตให้ผมด้วยนะครับ TAT 14แบงค์ครับ
ครับก็อัพนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรอดู วันที่ 8 มิถุนายนนี้ รับรองว่าแบบว่าอะไรดีๆ เกิดขึ้นแน่นอนใช่ รอดูรอดูไม่พูดเยอะแล้วกันไม่เดี๋ยวเราหาว่า spoil เพราะจะได้ดูแล้วครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้อัพด้วยนะครับ TST 13ครับ
สวัสดีครับผมเซียนสื่อครับผม TST 13ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทางรายการแล้วก็ตัวผมด้วยนะครับผม แม้ทั้งในรายการจะมีแบบทั้งความสนุกต่างๆ ที่รอทุกคนไปดูกันอยู่นะครับ ความโหดมันฮาแล้วก็ดราม่าต่างๆด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากทุกคนโหวตให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็พวกเราทำเต็มที่จริง ๆ ครับผมฝากดูได้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณครับ
Interesting.
ครับก็ ฝากด้วยนะครับผมตุล TST 11ครับก็ จะบอกเลยว่า เวลาอยู่ในบ้านพวกเราก็ผ่านมา 2 เดือนก็ผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมาย ก็ทุกคนทำเต็มที่ทุกคนก็เรียนรู้เต็มที่ครับก็อยากให้ทุกคน รอติดตามผลงานของพวกเราทั้ง 19 คนแล้วก็ อย่าลืมไปโหวตผมด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มน้อยแล้วเพราะว่าคะแนนโหนดเอ๊ะเอ๊ะ อาสำเนียงทางบ้านเริ่มออกแล้วครับ ขอโทษครับ พอดีเป็นคนขอนแก่น ก็อย่าลืมไปโหวตกันเยอะๆนะครับ ก็ โหวต TST 11 นะครับ ตุลนะครับ ก็ ฝาก ส่งแรงใจเชียร์ให้พวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ฝากมาร์คด้วยนะครับ ถึงวันนี้ผมจะร้องปิ้นไปก็ขออภัย
It's okay นะ It's okay นะครับ It's okay นะครับ
มัน interesting ไงมัน interesting
แต่ก็ตั้งใจมาก
No, no, no.
ซ้อมมาไม่รู้กี่ครั้งแต่ว่าไม่เคยหลุดมาหลุดวันนี้
จริงๆอันนี้เป็นพยานได้อันนี้เป็นพยานได้ครับ น้องน้องผมไม่เคยพลาดเลยเมื่อกี้ตื่นเต้นนิดหน่อยตื่นเวทีนิดหน่อย
วันนี้ก็ ผิดพลาดนี่ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยนะครับ แล้วก็จะมาแก้ตัวรอคอนเสิร์ตด้วย ฝากด้วยนะ
สวัสดีครับน้องอิงนะคะ TT 09ครับก็ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราเองนะคะ แล้วก็ในรายการเนี่ยผมก็ทำอย่างเต็มที่เลยครับบอกเลยรับรองว่าโอมากาเสะแน่นอนค่ะ
อะไรอย่างนั้นเลยครับ อารันนะครับก็ฝากทุกคนช่วยโหวตช่วยเชียร์อารันด้วยนะครับผมก็ จะพูดไงดีก็ ทำเต็มที่อ่ะเนาะ ก็รอดูกันในรายการแล้วกัน วันที่ 8 มิถุนายนนี้ก็ EP 1 อีกอาทิตย์หนึ่งก็ EP 2 อีกอาทิตย์หนึ่งก็ EP 3 เจอกันอีกทีเล่าคอนเสิร์ตทุกคน 23 พฤษภาคม 23 กรกฎาคม จบแล้ว
ครับผมก็ชื่อกอล์ฟนะครับเผื่อลืมก็ ซ้อมทุกรอบแต่ว่าไมค์ดับทุกรอบเมื่อกี้ไมค์ก็ดับ <laughs> ลืมทำบุญมา ก่อนมานี่ลืมทำบุญมาต้องไปทำบุญหน่อยละจบนี้ก็ฝากโหวตกอล์ฟด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ ต้องการมาก โหวตเถอะนั่นแหละก็ช่วยกันโหวตกอล์ฟแล้วก็ติดตามรายการด้วยครับผม EP 1 2 3 4 7 8 9 10 มีแค่ 7 8 7 8 EP ใช่ ก็ฝากติดตามแล้วก็คอนเสิร์ตเจอกันครับผมเฟี้ยวแน่
ครับเป็นที่06ครับ ครับ ก็ในรายการก็ทุกคนก็ทำกันเต็มที่มากครับแล้วผมก็ทำเต็มที่มากๆเลย แล้วก็ทุกคนก็ผ่านมาฮะไม่ร้องไม่ร้อง ทุกคนก็เดินทางมาด้วยกันครับ ก็เกือบจะถึงฝั่งแล้วครับใครที่แบบว่า แบบ โอเคโอเคโอเค โอเค แล้วก็ฝากไปเชียร์ผมด้วยนะครับเจนทีที่06ครับผมทำเต็มที่มากๆครับผมครับ
Hello guys from here and all over the world. I'm Boon TST05. So I'm here in 20 person in Survival Thailand. So please support me in social media all over platform. So สวัสดีครับ ผมปุณนะครับ TST05 อย่าลืมบทผมปุณนะครับ ทุกคนจะเห็นถึงความสามารถที่ผมพัฒนาตั้งแต่ศูนย์จนถึงตอนนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับฟอร์ด TST 04ครับ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าทุก mission เนี่ย ผมและทุกคนก็ตั้งใจทำกันมากๆเลยถึงแม้ว่า เสียงผมจะไม่เคยปกติดีสัก mission หนึ่งเลย แต่ก็พยายาม ที่จะปรับ อยู่ครับตอนนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากโหวตให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมสมาร์ทครับ TST 03ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เพราะว่าผมอาจจะพูดไม่เก่งครับ เอ้ยพูดเก่ง แต่พูดไม่รู้เรื่อง ก็ขอบคุณสำหรับคะแนนโหวตนะครับผม แล้วก็ อยากให้ไปติดตามนะครับใน mission นะครับ ผมเชื่อว่าผม มีความพัฒนาครับผมพัฒนาที่ดีครับในเรื่องของทั้งเต้นและทั้งร้องครับผม ก็อย่าลืมไปติดตามผมนะครับผม Smart TST 03ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเซนครับ TST 02ครับ ก็ จะ โอ้โหคิดไม่ถูกเลยเดี๋ยวครับก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากโหวตด้วยนะครับ จริง ๆ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะ เพราะว่าเพื่อนพูดมาหมดแล้ว อยากให้ทุกคนไปดูในรายการจริง ๆ ครับ เพราะว่าเราทุกคนทำเต็มที่จริง ๆ แล้วก็มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดเวลาจริง ๆ ครับครับ
รอดูรอดู รอดูรอดู โอเคพูดได้ครับได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วโอเค ก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่สนับสนุนผมมาโดยตลอด แล้วก็คอยติดตามผมนะครับผมก็ คือก่อนอื่นเลยบอกว่าผมร้องเพลงไม่เป็นครับ แล้วก็เข้ามารายการก็รู้สึกว่าตัวเองเอ้ย โอ้โหทีนี้ก็ร้องไห้จริงอะทำไมนะ
น้ำตาคลอแล้วเนี่ย
ก็นะครับผมพูดเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ sensitive นิดนึง ก็ อยากจะให้ทุกคนไปติดตามผมในรายการ เพราะว่าจะได้เห็น ผมร้องนะฮะ มันจะมีทุกคน
ร้องเพลงหรือร้องไห้
มันจะ ร้องไห้ครับ
เอาร้อง
ร้องเพลงร้องเพลง
<laughs> เอาร้องเพลงร้องเพลงอ่ะ
ก็มันก็จะมี ให้ทุกคนไปดูผมร้องเพลง
ครับ อ่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากทุกคน แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนอีกรอบหนึ่งครับผม แล้วก็ติดตามผมไปนานๆ แล้วก็เจอกันวันที่ 23 กรกฎาคมครับ
รับรองได้ว่าสนุกสนานกันอย่างแน่นอนและนี่คือ The Survival Thailand ขอบคุณครับน้องๆไปพักผ่อนหลังเวทีเตรียมความพร้อมกันสักครู่หนึ่งก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งในบนเวทีนี้นะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าส่ง